โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมนี่เองเลย โอเคนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับคือวันนี้ผมก็จะมาตีไก่ตัวที่ห้าสิบนะครับก็จะเป็น ไก่ตัวที่ห้าสิบนะครับก็จะได้เป็นเรื่องของ Mythic Egg นั่นเองนะครับผมโอ้โห แต่ว่า คือ คนส่วนใหญ่ก็จะเอา Mythic Egg เนี่ยไปใส่ลังใช่ไหมล่ะ เออแต่ว่าผมเนี่ยคือ ผมอาจจะเอาไป donate หรือว่าไปแลกสติกเกอร์นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนว่า แลกสติกเกอร์แล้วมันได้อะไรนะครับผม ไปเราไปดูกันดีกว่า ก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของผมนะครับว่า พี่ครับทำไมพี่โหดแบบก้าวหน้าจังเลยนะครับ คือผมบ้านะครับผมบ้าคลั่งนะครับ โอเค Mythic Egg มันก็จะได้ ของประมาณนี้นะครับผมแต่ขอไม่เอาอันนี้นะเพราะว่าผม ได้ไปแล้วนะครับขอลังดำก็ได้นะครับผมอ่า โอเค เอาโอ๊ยเจอสติกเกอร์ เก็บแป๊บ อ่า ใครสนใจสติกเกอร์ไหนของผมก็ได้ก็สามารถถามมาซื้อได้นะครับบอกว่าเออนั่นแหละ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง วิเชียดบีเกิดนะ ผมว่ามันต้องอ่าโอเคเจอแล้วครับ ผมขออนุญาตตีวิเชียดบีเพื่อเป็นโชคเป็นลาภก่อนนะครับผมเพื่อจะเอาหนามไปตีไก่เพื่อความเร็วของคลิปนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ถ่วงเวลาคลิปไปประมาณ สามนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับผมถึงป่าวะ โอเค ไปนะครับผมเราก็จะไป ตีไก่ตัวในห้าสิบกันเลย ขออภัยใน เสียงไอด้วยนะครับผมพอดีผม ไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็มาอัดคลิปให้คนดูดูนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับผมคือ นั่นแหละครับผมไม่ค่อยสบายแล้วกัน โอเค นี่ใช้น้ำไปก่อนนะครับผม ทำยังไงวะ เราต้องใช้ตอนที่ อะไรนะครับผม ใช้ตอนที่มัน ใช้ตอนที่มันเปิดฟักไข่ออกมาแล้ว คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมคือผมตอนนี้คือ ผมก็มีผึ้งแบบเยอะพอสมควรนะครับก็คือเกือบ end game แล้วนั่นเองตอนนี้ผมขายแค่ พวกรองเท้ากัมมี่แล้วก็ คือเข็มขัดกูก็ยังไม่ได้คราฟนะครับผม คือกูก็ฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มเงินอย่างเดียว ก็การเงินก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนค่อนค่อนข้างดีนะครับผมเออก็เออดีอยู่
นะครับผมก็ขอกราบสวัสดี
ดีอยู่แม่งเมื่อกี้ก่อนหน้านี้แม่งมีห้าแสน อ่ะโอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในสายแดงเต็มตัวแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้น่าจะขาดเจ้าตัวของผึ้งโลโบนะครับผม ไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าที่ผมถามผู้เชี่ยวชาญมาเนี่ย ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรอกก็ถาม คนในกลุ่มแบบพวกยูทูบเบอร์นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้น Discord นะครับที่ผมไปถามมานี่ อ่ะ เพื่อผมไปถามกลุ่มนี้ใช่ไหมครับ ผมว่า โลโบ ไอ้ผึ้งโลโบเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้นะ ผึ้งโลโบเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญในการเล่นรังแดงเหมือนกันนะครับผม เพราะว่า เป็นผึ้งที่ค่อนข้างโกงนะครับ เป็นผึ้งอีเวนท์ที่โกง พอสมควรเลยนะครับผม เรียกว่า ผึ้ง meta เลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คือเล่นรังแดงเนี่ยถามว่าฟาร์มง่ายไหม ฟาร์มง่ายนะครับผม เออ ง่าย ง่ายง่ายแหละ เออ มันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับผม เพราะว่า มันก็ต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับรังแดงเนี่ยนะ โอเค ส่วนเพื่อนๆที่อยากให้ผมเล่นรังไฟนะครับ รอผม end game นะครับ เดี๋ยวผมย้ายรังให้ อยากเล่นนะครับ ก็ถ้าผม end game จริงๆผมว่าจะไปไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปบูนะ เพราะผมอยากลองไว้ว่า จะทำเงินดีอย่างที่เขาพูดกันมาหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ไก่ก็ได้ครึ่งหลอดไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เล่นคลิปไปเลยนะครับผม เพื่อไม่การเสียเวลา โอ้ไม่นะ เก็บหนามตอนมัน กลายเป็น ไข่ โอ้บ้าไปแล้วบีม โอเคนะครับ ตอนนี้เลือดไก่ก็ได้อยู่ที่สี่หมื่นแล้วครับผม เออ โอเค แล้วก็ ในเรื่องของคนดูที่ถามเข้ามานะครับว่า พี่ฟาร์มยังไงฟาร์มไม่ได้เร็วนะครับผมก็ ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับว่าฟาร์มยังไงให้ได้เร็ว อาจจะมี part ต่อไปนะครับที่ให้สอนว่า ฟาร์มยังไงแบบได้ honey เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ ได้แบบเยอะๆเออ โอเคตอนนี้ก็เลือดหนึ่งหมื่นแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นตัวที่ห้าสิบนะครับผมเพราะว่า รอบที่แล้วเนี่ยผมอัดคลิปไปอ่ะแม่งตัวที่สี่สิบแปดเว้ยไอ้เหี้ยตอนแรกผมตี ตาย ตาย ตายพี่เออ สี่สิบแปด what นะก็อาจจะมีคนถามอาจจะมีคนบอกว่าพี่พี่ อ่านี่นะครับผมอืมแคปก่อน มันอาจจะมีคนถามนะครับว่าอะไรนะ คือพี่พี่ทำไมพี่ เพิ่งได้ Mythic Egg เหรอ จาก ไก่คอมมานโดชิก คือ เอาคือง่ายๆนะครับผมคือผมไม่ค่อยได้ตีไก่เลยคือผมอยู่แต่ข้างนอกอ่ะ คือผมฟาร์มอย่างเดียวนะครับผม เออ คือผมไม่ได้ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้เจ้าตัวของ Mythic Egg มาแล้วนะครับผมเพิ่งตอนนั้นผมเสียไปแปดร้อย Robux เพื่อจะเอา Mythic Egg ตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ดูหลังผม ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะครับผมก่อนจบคลิปนะครับผมผมก็จะไปเปิดบูธฟาร์มให้ทุกคนดูสักรอบหนึ่งนะครับว่า ลังแดงเนี่ย อื้อหือ มันจะเทพและมันจะเฟียวสักแค่ไหนนะครับผม <coughs> โอเคนะครับผมผมก็ จะย้ายไปฟิลพิกก่อนนะครับผมเพราะว่าเปิดได้ฟิลพิกคูณสองนะครับ อืม ไป let's go โอเคนะครับถ้าฟิลพิกก็คุยกันได้หน่อย ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค เราก็จะใช้อะไรบ้างนะครับผม จะใช้อะไรแตกๆนะครับผม ใช้กูนะครับผมใช้ออยใช้เอนไซม์ใช้ เวอร์คอลดิ้งนะครับผมแค่นี้นะครับผม
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, Always moving on, feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
โอเคนะครับท่านผู้ชม มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไอ้เชี่ยคือผึ้งของขวัญมันโผล่ให้ผมมาสองรอบไปนั่นคือไอ้เอฟเฟกต์นั้นไม่ออกเลยไอ้ที่มัน convert rate ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ โอ้โห คือวันนี้ผมค่อนข้างที่จะดวงตกนะครับผม แย่จริงๆ คือถ้าผมได้ไอ convert rate ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือผมได้ไอเนี่ย ค่า honey เนี่ยก็น่าจะร้อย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 ล้านนะครับผม วิวินาทีหรือเปล่า <laughs> เนี่ยสถิติตรงนี้ก็คือผมจะเป็นร้อยล้านเลยนะ เออ ต่อวินั่นแหละ อืม ก็คือต่อวิเนี่ยผมจะได้ร้อยล้านนะครับ ถ้าไอ้ผึ้งของขวัญนี่มันแจกของดีให้ผมอะนะ แม่งให้อะไรกูมาไม่รู้ ให้ตัวเพิ่ม speed เนี่ยมาทำไม คือผมไม่ต้องการเนี่ย คือผมต้องการในตัว ในเรื่องของ <coughs> ไอเขาเรียกว่าอะไร convert rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ นะผมต้องการผมก็เลยต้องรอวีมัดไปนะครับ รอวีมัดเท่านั้นนะ ตอนนี้ความหวังอยู่ที่ไอโอนิตเลยนะครับผม ไอขี้งอนนะครับผม อืม โอเค ตอนนี้บูธก็เหลือแค่หนึ่งนาทีแล้วนะครับผม ระหว่างผมฟาร์ม <coughs> ขออภัยนะครับผม ระหว่างผมฟาร์มผมจะอธิบายพร่อมแพร่มบทให้คนดูฟังนะครับ คนดูก็รับฟัง เอ้ย เฮ้ย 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 ของกากอีก เชื่อกันว่าของดีแม่งเอ้ย คือผมอาจจะฟาร์มไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างงี้ ผมก็ฟาร์มขัดตาคนดูผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม เออ ผมไปฟาร์มสะดุดส้นตีนใครก็ เอ้ย ขอ ขอโทษ ขอขออภัยครับ โอเค ตอนนี้บูธก็ใกล้หมดแล้วนะครับผม นี้เราก็ได้แค่นั่งรอบูธหมดนะครับ โอ้โห ผมเสียดายมากเลย แต่ว่าตอนนี้ผมก็สามารถใช้ glitter ต่อบูธได้นะ แต่ว่าคือมันจะเกินเวลาคลิปไปแล้วครับ ตอนนี้ผมก็อัดไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม ไอ้เหี้ย อะไรขนาดนั้นวะเนี่ย นี่ครับเขาเรียกว่าเกมดูดพลังชีวิตนะครับผม ก็ใครหาเล่นก็เตรียมเวลาชีวิตไว้ให้พร้อมนะครับ เตรียมพร้อมดูดนะครับผม อ่า ตอนนี้บูธก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้กระเป๋าเต็มก่อนนะครับ อ่ะ ทรงนี้ไม่น่าเต็ม เต็มสักทีดิสัตว์ อ่ะ <coughs> โอเค ตอนนี้ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ลูกโป่งก็ยี่สิบนะครับผม เออ ก็น้อยนิดนึงก็ทำการ convert ไปเลย ก็ honey ที่ได้นะครับ ก็คือเป็น honey จำนวน ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นจำนวนนะครับผมก็เป็นหนึ่งสิบหก billion ใช่ไหม ใช่ป่ะ สิบหก million นะครับ อ่ะ ในทีนี้แม่งเสือกออกมาไอ้นะครับผมกูอยากจะด่ามากเลยนะครับ เอาตรงๆ มาเงยมึงจะออกมาทำไมตอนนี้วะ เนี่ย ตอนเนี้ยนะครับ ถ้าผมได้มาเนี่ยก็คือ อืม convert ระหน่ำกับ farmer sale ครับ ผมบอกเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ปิดไปตรงหลังนี้เลยนะครับสำหรับ Mythic Egg ก็ได้มาแบบสวยๆงามๆนะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับจุ๊บมั่ว
Like you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.